เพราะอัลกุรอาน ซึ่งเป็นการประสานเกี่ยวกับ อาหารการกินและก็ภาชนะต่างๆ ซึ่งณวันนี้เวลานี้เนี่ยมันระบาดไปทั่วแล้วนะครับไม่ใช่ทุกบ้านครับ มันไปเล่นมันไปเสพมันไปยุ่งเกี่ยวครับเรียนเชิญท่าน อาจารย์ประดิษฐ์รัตนโกมลนะครับท่านเป็นประธาน
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. เนี่ย เราก็จะเห็นว่า สถานการณ์ของยาเสพติดเนี่ย บัดเนี่ยไม่ธรรมดาแล้ว ครับไม่ธรรมดาแล้ว ขณะเดียวกันท่านก็มีความมุ่งหวังว่า ระบบของอิสลาม จะช่วยแก้ปัญหาช่วยยับยั้ง เรื่องยาเสพติดได้ แม้นจะไม่ได้มาก แม้นจะไม่ได้ตลอดไป เราแก้ไขได้สักหนึ่งคน ก็ทำให้คนเกือบร้อยดีใจ ท่านพงเทพเทพกัญจนาซึ่งตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ยุติธรรม ท่านบอกถามถามว่าท่านประธานที่เคารพ ผมเนี่ยศึกษา อัลกุรอานที่แปลไทย จบ ศึกษาอัลหะดีษ ที่อาจารย์อรุณบุญชมแปล ชื่อหนังสืออะไรฮะ อะไรที่ มันที่ที่แปลนะเขาบอกผมอ่านผมอ่านจนจบเลย ก็พบว่าหลักการ ศาสนาของท่านนั้นเข้มแข็งมากหลักที่ว่าดีนั้น เราได้นำเอาไปปฏิบัติกันครบถ้วนเป็นรูปธรรม ถึงขั้นให้เห็นว่ายะลูสูงส่งหรือยัง มีปัญหาที่มองนะครับ ปัญหาต่อไปก็คือว่า คนที่ เล็กๆเคยลูกกอดเอาลูกหลานขึ้นคออะไรต่างๆมากมาย จนกระทั่งมาวันนี้เป็นลูกที่มาทำร้ายมาขนของในบ้านไปจนหมด เข้าข่ายที่มองตอนเด็กๆเราไม่รู้แต่วันนี้เราย้อนอดีตพูดไปได้เลยว่า คนชาวนรกขี่คอชาวสวรรค์ให้ตำรวจจับไป ก็แจ้งให้จับไปจับไป การจับไป มันก็ทำให้ไอ้ความวุ่นวายในสังคมนั้น มันลดลงไป แต่พอเราตามไป อบรมในเรือนจำทีนี้